ังพี <uting on> ่มีหน้าการพุ่นควนพี่น้องควานในกอควานละเพียงนี่ก็น่าทางล้องตั้งหลังเตไว้บันลุกนี้ปีทเลเียโอยาลุยงวเอนอันนาลูกภวละเฮ็ดอาลูกนวงผมคว้ามมือผู้กามือเตมันนายาสิอาาสายพี่เตได้แทนพวกขอพวกเลี้ยงอาละยาน้ภกากว่าทะยาเส้นใส่พี่เสียปาเลยเตนเตน พอคันุ ellt, พัวนั่เน่สังเจึงยึขนานี่กรดาการคุนวานกันมั่กันเมืองอันวันั้นเยนี่ไหว้สิีซีส่ขาวขาคะใปีสองนน้องวานาพีนาพาสูไหวใส่ลิลียายาปีไหวใส่ตังสตงงมวงนินามายกนปีหวเลยเมื่อหาบ้าการคุพันุงพว้าด้นเมืองเปือนใลก็ใส่ปิ่มเพืองเครื่องไผ่ไรหน้ากัวนาเดี เอียวแนวตืนได้ให้พี่น้องอยู่ห้องมวองซ้ำกันท่านพ่อมีลูกมีหลานมีลูกสังลูกน้องจังหนังเป็นน้ำขนาดเยอะอนณาลูกอาสุลูกฮาวาเตปพอมือผูงมือเตเตะไข้โคไข้เลี้ยงอ่ะคือน้ากันขึ้นจ้องเหย้าเนาะไล่มือห่องควางเสาผู้ชอเป็นเสาสิ่เลเอาแทงต่างกว่าที่ยาวันสอนาให้พอแล็ด อ,อาไทยพี่เอ้ยนี่นะคะนั้นพี่ย้อนนี่แลพี่เลยมาเฮ็ดเป็นป่อยเลยมาเอาลูกเฮ็ดสงังเวยลองไปก่อนน้องป้อซอมเอาค่ะพี่เอ้ยสวัสดีน้องอ,อ่อนพี่เอ้ยน้องนั่งหื้อลูกพี่และน้องติละอ่าวางถึงเอา ให้อาตอดเทาอาให้เป็นอาพ่อสังมมส่งใหม่เมสั่งใหม่เมื่อนางาเพื่อน่าทำปักไว้ในว่าน้องอ่อนเปียโน,นสูกออนสุดวังซอยเขาพีนาย,ยาุงยอย่าไปลืมนาที่เ,เ,เตีะ่้ย ว่าฮว่าก็เป็นเปียนอือในอาลเห่าสาเดลัยเมื่อสาวสาวตุ้งเมืองอาเพื่อนมันตัวมาตัวตอจไกเดลัยขึ้นหน้าหัวหน้าหัวเย่เลยมาหกบมาทั่วป่าตอสุดเลมนหน้าคมหน้าขุนนาที่นอที่ สวันวันปีอนอนปีกติสังาปันสัวกามาณาหญงอวาสามีนาวันเดือนอาถึงมาเปียดอาคำเลือนละบาเดือนมวนานาังเกาเฮียนเออสาอาลาคุยเยงอาอาเสลกว่าเตืองอาไวส้สวทีนอสมันสม,มืองาอ,อ่อนสรรคงสวยปันให้เฮาปีปลอดเทยขอีอาส าปีอื่นีสองนังุนควนมีสอเฮืนหนึ่งกอนมานานในน้องปีคัสเเฮเลย้อนซื่อบันโขขเป็่นปีให้บ่เลยกอดพัดมาลีเขาปีอักเ้อคือลูกใจในเฮาปีพภาวงอะไรหักสูนนั้นมานาหลวนห่งก็คือก้องเอินไยพี่เตไว้กำเนิปีหวังเพื่อการคุนควันนาปีการคุณพวน้องเฮาลุ่นเฮตเอร์ คาเปียรนี่เป็นมาอยู่ขณาเนยเป็นมาการวันเมืองในที่นี้ในการนักก่งเล่นในที่ซอมในขณะเปียรในปองการวันการเมืองในแคมขคาวเปียรสว่าน้องวานาเปียรน้สสา,รสาสังเสว่าเปียเสาะออกขาสิขาน้องวานาเปียน้าอยู่เสียเสียอย่าเปียร์่างกัเลเมืองเปื่อนหน้าต่างที่วนานอเพราะว่าปีสามไม่ใส่ไม่คพร้อมกับเสวา่าเรา าเลืออันก่าวาฮักอาสุดเอมีซึ่งในเอายิ่งมาเอืองนองเพราะว่ายิ่งฮักเขานั้นมีซึ่งเหือก็ขึ้นอาหลัดขึ้นอาสั่งขอบาลอผ้าเมืองอาเซาเลียงอาปังเขาปีเตลยันลูกเม่ใหม่เขาปีเตลยันลูกเม่ใหม่เอานองทักทักแางหวานปีนี้นอนไปสีเป็นึ่งเป็นยี่มา ส้มกันตอครตางนในยนอนเพื่อว่าไนมาเอาลูกเขาทำเทปสังให้ลองสังเพราะว่ามือพกมือมานมาการปีโกขึ้นมาเลยจะเลผัาระยันน้องฝั่นนั่งไปน้องเออมีกงินเราพื้นสั่งปั่นไยปีเรกี่ีอยู่รีกินหวานอ่ย ล่าเนปีอันวะนะันนั้นเนปสำนักนาการพุ่นพอนปีมีสีเยาเล่ในอันปีไรมาเอาลูกเฮ็ดสัง่งเฮ็ดลองสีเยาเลงเนเมื่อผูกผ้าบังเมืองเลี้ยงมาในลูกนี้ไรเมื่ออยู่ในกาลเนื้อเยื่อให้เลยพุ่นพอนก็เปลี่ยนปีดเดลยผดยันลูกนี้ปีกว่าอันวะนะันนั้นเนปเปี้ยนี่ลองดังในอ,อกในเสือลูกเมืปีที่สั่งเดนะี๋ัดปีเสื้อเหงื่อวันนั้นเนปปีไปพร้อมคณะเปีย้ย sa ilokano taud timan mauyo yapon dan kono piaso dililoay คนพวนพี่มียวในเลติเลวไอขขยัลุกยันมีเบียานมินดีน้องี่พวันอยู่กลางแงสัมปันปีกว่าความสังเอซือแนเปียสาวฟังป่อการเหมืนเมือนในนองพี่เฮาละหดทีเน่ีมา

้าลัดปันลูมีนูนี้ก็เป็นพี่หาพี่ป้าขอสุขียันดีขึ้นดีลูกมีี่เดนเขาสต่อาอจาบ o กให้สุขีลอยค่ะเสียงนังดีสามไว้สู่สวังงสัสวสัสสวงงสังส พี่ใส่หาสวยวันพูดดูเนื้อตัวนี้มลูกเมพี่เปียกสู่ดักหรือก็ใส่เปียกเศราฟังเปิดการคุณพวงลีนอพี่ดิเลลอยค่ะซึ่ให้สู่พี่ผู้เลแข็มภษากังดพี่เขียนะซึ่ให้สู่พี่ผู้เลยกังค่ะเลยลดพี่เขียนนะ วาวเมียสู่ดกันเลยนะเปลียนเลยหอกน้นูีก็เปลี่นปที่วพี่อยู่พี่คาวันนะคืสงพี่คนที่รถพี่นสวยอันก็เป็นเี่ ปสมิสี่ก้าวหน้ากันผากัที่มาหลักแนีเมีอนนก็เปลี่ยนปีชอนมือไก่ไกัว่าเปียเศร้าอย่ากให้มือกัเล่กันเปิดว่าเปียเศร้าไปด้วยลูกยิงลูกไฟอ่อดรู้แฮมวยที ับปันเศร้ายาหันสาเป็นเศร้เห็นลูกน้องตะปียวสิคังสิคาออลูกสร้างหอนหักได้ที่เลยสอนป่นยาอสุดสันตันสุงออกสายีาเลยเป็นผู้มีกำสลมีมุนยสาสุนน บางเปิ่นมีเตซายเปียซาเฮาน้องบิดนําเขาก็เลยเนี่ยกระเดซุเปอะเปเฮ็ดนากลางวันเมืองก็ซายบิด

มีก็ไม่นอลูกมีพี่ดียวลูกเดียวหย่อนเสีงยงแค่ยาวพี่เสียง นันงเบียร์เอนี่น้องดางฮะกอันปีเล่น้องสมารายู่หอมพอมซ้อมกันมาสิปียาวเข้าปีถึงสิทานในกออําซังให้ถือคาเปียในน้องป้วนทำป้อมปองย้าคาเปียในเดลิเฮหเสื่อเงินมานนันเนพูดอนคืนอนน้องเออในน้องวนปอมปองทำเพราะใครยองใครเอวไม่เสรีเลยนอนพวยเออในสงสวรรค์ขมือว่าปีก่อนในกอมาฟ้องมาอะไรก็ปีมากขึ้นอะไอยู่นะนอนพวยเออไปทำที่วัดนอนตอนหนึ่งเลยนะออกคาเปีย ตัวยาลุลูมาลาลุยงาฮวาลียาดิยายาปีปนามนาชิมะนาววุมีล้ันสายาปีฮวาก็มีความมาสังติไรลอยาญาโนวานาลุนอลุยวอนฮวาก็ตั้งตึกาเรียกอาไปยัย นุ่มนวลมาวันเสียงน้อยงาเปียอย่าปียงงามาลักปามาต่อมาลาหายงาเลยปุย y ลุยามาเม m a อพวามาต่อีวในสุลาดสวนขอค a ามาอ่อนวานะเมื่อกินเมนวานแล้วก็สุนงกมาปให้พ มันนลูกไม่พไีไดีอยู่านหนึ่งดังเี้ลยลูกรานมี่ถึงขาาพี่เอ้นำใจตาลาสวานออาพี่เอานาตอนกาพี่เจ้นองอานาพี่ยาไมอาย,ายาพูสมาไปอยู่เมืองอัติเลยก็ยิ่งน้องอา,อานา,า,อาพี่เอาเนอใส่พี่เฮาเทพี่นลังต่างจ่อเสือบนสยายเฮา หนวยาการเพืความนาปีฮฮว่านาเฮิตไว้อนอเสือเพือลูกกายเกาให้ยาเสียสร้ามันเอาคันมานาผ่านเปลี่ยนปาตังหน้าเป็นซึ่งเหืือกอไ่ปีเป็นบ้างพาเห็นานาความทองำเอาขุมยาวนานอนา ปีนอพอเหมือนกับปนวนาหลังอาติบนพอกังสวามามีมังกะมามังกะมาทบพีก็ใส่ปีเฮาซ้ําไปหัดตากมาเปันโล ป่านวันเมื่อมาตัวเหลียวในมน,นามนาหมุนซ้าย้อยยิ่งห้เออนอสู่ไวใส่มันยิ่งนอเออนอพอสู่ห้งสู่ให้มนาไม่ใสไม่คอก็เปลี่ยนปีหฮาตัดเตลยานางมันไม่ใสไม่คอก็เปลี่าายน,นยปีนอตัเตลยานาง วยกว่นลุนาน้องว่านาเปียนามังปะกอสุขมังปะกอจอมังปกอจอมังปกออังสาตอนานอนเปียนอสอยู่ที่หาทีลูกเมฮักอันเปียนอตวยให้มันกุมากันเฮือนเฮาอะคือนอกอุดอะเป็นันกังเฮือนี้ဟုတ်็ဲ့မနးားတိလေးကိ်းရတ်တောင်း ยิงาหังฮาดีฮักเบอรนอยิงหังดีหักเอรนอวาดีวัวหน้าซอมมากรบกบมีกเป็นคุณควานาตวนเดียวดึงกอผีตีวัวหน้าซอมหนากานวันเมืองกเป็นไววคว้าด้นึ่งมาแจกเนื้งก็มันนาตอยาไปสามถูกกาใสพีีเฮาซ้ำเกไลยเพื่อน่าพักยานย่อยเฮชนะนานานา ด้วยกว่านาะนูนาไม่หันก็เป็นปีนาะไว้ใส่ลีลียายาปีวันเอาตางขี่มาเกา่าตวยถึงนาเฮานาสูเลตังเฮานาบัวเมืองเซาสายาวันนาหนึ่งยวนนากนานงอนสายปีติสำคืนนาไขามาป่างถึงหัดเมืองใยเฮาอยู่สองหางมาหินอ คนนนัน้น,นยัอยัน้ปีนลยหัวขึ้นเตียวอยู่กันซาก็เป็นปีนัน้นเองยสู้กาณวันเมืองอาสนปีเฮตนานง,งเอนอ,อาานะามัามานก็หอสมามันก็สมามันือมาไลปีนั้นเาสาวันเมืองในปีนามาก็เฮาสั่งบอกใครอปียิงยาปีไม่จอมเฮาน้ายิงยาปีไม่จอม

เตจเตลยานเยวสายพิ่เตลยานเยวยิงน้องเอโนกําเนสายพี่เตไว้วางเส้นทางพี่เ่อหัดถึงเยาสิช้างสีชาอําการในกัวาเพือเปลี่นอากาศทุนพันสายพ่เฮดไว้มาถึงสายพ่เฮดไว้มาถึงนักผหักพยครัดพย่มิถ้าีในกองส อยู่ดังเฮนดังเย่สิลุงลาไปถึงดูเขาดั้งสองเดียดีนานอนเออโอเคพอเืินหุ่นอ้นนั่งนี่พวกน้องได้กลุ่มห้างกลุ่มให้กลุ่มไม่ซ้อมปีอยู่ในก้อนในตอนนั้นลุงลางเขาดังเฮนดังเย่ลูกเมียปีซ่อมหลุมมีปนพวนให้เลย้วยถึงในน้องก็าไหวเสกหยอบหยอกซื้อซื้อใส่เลยสมาพอเดนหุ่นอ้นน้องกว่าในเซตานในก้อนในวันหนึ่งเศร้าๆตีเลยหันกันอยู่อันวันนั้นในน้องมองมองอยู่คาเพี่ใส่เออใส่เอาน้องเออใน อันน mm ่องรัดว่าก็ใส่อยู่นะในเหมือนเสื้อนางว่าโพดในกลุ่มห้องกลุ่มไฮเซ่เอาดังไม่ดังเลือดใส่ในอกในใส่ในลูกค้าซ้ำตีวนซึ่งอื้อในน้องเออเพราะว่าน้องไข่ผัดปีในห้าสองก็อันหนึ่งแค้นเป็นเสื้อในมาในเพราะว่าลูกค้ามาหันในมันหนึ่งแค้นเขาหนึ่งแค้นเดย์ใส่หมืนดีในน้องเออเย็นใส่ซีใส่ดีดีด้วยใส่ซื้อเสื้อเลยน้องเออเอาคในวันนั้นในน้องดีย้อนซื้อฟันในก็เป็นปี สมากว่าลองละการปุ่นพันในเหตุการณ์วันเมืองในกอให้บพราะือเฮงเยนเยอเหมอสูงนั้นในลูกมีปีดีหยุดเอาเงอนตังเีเเ่เสเลเหตุการณ์ีกู้โซยันสูปันก็เปลี่ยนปวดตัวเือนอ่อนนองทะเลซื้อหัดซื้อถึงขึง้นใสก่กำในเนื้อยันสูปันหยู่ค้าเหมอสูงค้าในอันใดตดนซู้ถึงมา ที่สองห่ะพี่น้องนั่นในอันเว็นเมมโมรล่เย็นเขาขาวสะาดกานสูดถึงมาในก็ในทะเลมีด่างหันจะมือสูงใส่เลยูัก็เย็นใส่กันเย็ยนในทะเนลเปยเขียนกูก็กูกุนใส่กันในขาวขายันสูดฟันอยู่กูก็ตังมาอตังเสียงขาเมื่อสูงใส่ไม่สูงเย็นสมขอบใส่ขาน้องอ๋อจำในซจำตกดาปนพันอนันพี่นางคำลีแคซูมาปันดีขาเมือยามเศร้าขนาน้องไปในห้องมักผักบ้านในพี่นางคำลีมีดิไรก็แค่เอา,าไปมองมองถ่อมสิกรรม